ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Nut l3al3 YFace อีกเช่นเคย ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำว่าเซต rune แต่ละเซตเนี่ยมีหน้าที่อะไร แล้วก็เหมาะกับ monster ตัวไหนนะครับ ก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่า ก็เราไปเริ่มที่ rune เซตแรกกันเลย นั่นก็คือ Energy Energy เนี่ยก็จะเป็นเซต rune ที่แบบเพิ่ม เอช พี ให้เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการใส่ สอง เซต ก็คือเราต้องใส่ สอง ชิ้น เราถึงจะเพิ่ม เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เราสามารถใส่ หก ชิ้นเพื่อเพิ่ม เอช พี ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งด้วยนั่นก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวที่เหมาะนะครับ ก็จะเป็นตัวที่บวกแบบใช้ เอช พี เยอะๆ ก็ที่ผมแนะนำนะ ก็เราสามารถใส่ support อะไรพวกนี้ได้อะแบบช่องไม่ครบเลยพวกนี้ แล้วก็ rune Energy นี่คือหาง่าย drop จาก golem ด้วย ก็เหมาะกับ support ครับ rune ชนิดนี้ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปใส่กับตัว damage เท่าไหร่นะครับ เอามา rune ชนิดต่อไปเลยดีกว่า ก็จะเป็น rune guard นะครับ หรือเป็น rune ที่เพิ่ม def นั่นเอง ก็คือเพิ่ม def สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะคล้ายๆ Energy เลยครับ ผมแนะนำให้เอาไปใส่กับ support เหมือนกัน หรือไม่ก็แบบตัวพวกตัวที่ตีแรงตาม def อะไรพวกนี้ แต่ว่าผมว่าประโยชน์มันก็ยังไม่เยอะขนาดนั้น ก็เอาไว้ใส่กับ support หรือไม่ก็พวกตีตาม def พวกตระกูลแพนด้า แพนด้าทุกธาตุเลยครับ ก็ไม่ก็ไม่ทุกธาตุ ก็อาจจะเป็นแบบแพนด้าไฟ หรือว่าแพนด้าลมอะไรพวกนี้ที่แบบใช้ตีแรงตาม def หรือว่าเราจะเอาไปแบบเป็นเซตไปใส่ในแฟงไฟ หรือว่าค้อนลมอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ เพื่อเพิ่ม def อะไรพวกนี้ ก็แนะนำให้สำหรับแบบใส่พวกตัวตีแรงตาม def แล้วกันครับ ก็มาเซตต่อไปนะครับ Swift Swift นี่ก็น่าจะเป็น rune ที่ใช้กันได้หลายตัวแบบแทบทุกตัวก็ใส่ได้เลย ก็คือมันแบบสำหรับตัวที่ใช้ speed อะไรพวกนี้ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็ในเกมเนี้ยตอนนี้ก็แบบจะมีแต่ใส่พวก Swift กับ อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ ก็ส่วนใหญ่พวกนี้มันเน้นไวครับ ก็เน้นออกก่อน ก็สำหรับตัวที่ตีตีเร็วตาม speed อะไรพวกนี้ แล้วแบบตัวที่ใช้ speed เยอะๆ พวกตัวเร่ง ก็แนะนำให้ใส่ Swift ละกันครับ ส่วนใหญ่ตัวหลักๆก็จะเป็นพวกตัวเร่งครับ พวกโพลม พวกบอลน้ำอะไรพวกนี้ ยิบลมอะไรพวกนี้ก็ใส่ได้ หรือไม่ก็ตัว damage ก็เลยเลยก็ได้ครับ ใส่ตัว damage เลยที่แบบเราอยากให้มันแบบออกเร็วอะไรพวกนี้ เรามีเซต rune ไม่ค่อยสวย แล้วก็ใช้ Swift เป็นตัวในการดัน speed ขึ้นมา ให้แบบออกทัน พวก อี เอ็กซ์ เราไม่สวยอะไรพวกนี้เราก็ใส่ Swift ได้ ก็ Swift นี่ก็ถ้ามีก็ขอให้เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ก็ยังไม่รู้จะเอาไปใส่ตัวอะไรก็ขอมีไว้ก่อน มีครบสี่เซตสี่ช่องไว้เลย เพราะว่าใช้เยอะจริง Swift ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Blade Blade นี่ก็จะเพิ่ม crit rate เพิ่ม crit rate สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เหมาะสำหรับพวกตัวทำ damage ครับ พวกอีฟิตน้ำ พวกอ่าพวกแส้ไฟ พวกหมาไฟอะไรพวกนี้ ก็อีนิวไฟครับ ก็เหมาะเหมาะพวกตัวทำ damage มากกว่า เพราะว่าพวก damage ที่แบบเราต้องใส่ crit dam อะไรพวกนี้เราก็ต้องมี crit ด้วย เพราะถ้ามันไม่ crit crit dam ก็ไม่ออกอ่าเราก็เลยต้องเน้นแบบ crit rate เยอะๆ ก็แนะนำให้ใส่ Blade ก็จะ Blade นี่ก็ใช้เยอะเหมือนกันก็แนะนำให้เก็บไว้ครับ เอาไว้ใส่ตัวฟาร์มตัวอะไรพวกนี้ได้หมด แต่ก็แนะนำก็เอาไว้ใส่ตัวทำ damage นะครับ เน้นพวกจักรบูมอะไรพวกนี้ก็ใส่เลก็ใส่ Blade ได้ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น rune rate rune rate นี่ก็จะเพิ่ม crit dam สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เนื่องจากมันเพิ่ม crit dam สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็ต้องมี crit rate เยอะๆด้วย ก็แนะนำก็ rate คู่กับ Blade อะไรพวกนี้ก็ได้ เพิ่ม crit rate แล้วก็เพิ่ม crit dam ก็ rune rate นี่ก็แบบแนะนำก็พวกตัวที่ใช้ช่วยฟาร์มอะครับ ก็แนะนำอาจจะเป็นพวกโจ๊กลมอย่างเงี้ยโจ๊กลมก็ใส่ได้อ่าแล้วเลือกจะเป็นเนี่ยอเมซอนแสงอเมซอนแสงนี่ก็ใส่คุ้ม เพราะว่าสองตัวเนี้ยเราต้องใช้ crit damage เยอะๆ เพื่อทำ damage เร็วๆ เราจะได้แบบจบบอสจบแบบนะผ่านห้องบอส ผ่านเคลียร์ golem ผ่านเคลียร์มังกรอะไรพวกนี้ไว ก็ขอแนะนำแล้วกันครับ อันนี้ผมก็เอาไปใส่แฟงไฟด้วยแฟงไฟนี่ก็เหมาะ แฟงไฟก็เป็น rate ชุดหนึ่งแล้วก็วิวชุดหนึ่งแค่นี้ก็ต่อยแรงมากๆแล้วครับ เพราะว่าแฟงไฟต้องใช้ crit damage ด้วยนะเราไปเซตต่อไปกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นโฟกัสครับ โฟกัสนี่ก็ถ้าเป็น ไอ ดี ผมนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็เอาไว้ใช้ที่สลัดน้ำเนี่ย สลัดน้ำนี่ควรใช้เลย แล้วก็ตัวที่ต้องใช้ เอ ซี ซี เยอะๆอย่างอ่านี่เลยครับ บอลแสง ใครมีบอลแสงก็ใส่โฟกัสได้ เพราะว่ามันต้องเอา เอ ซี ซี ไปช่วยลบ buff ก็สำหรับโฟกัสก็แนะนำให้เป็นตัวพวกแบบตัวพวกลบ buff กับตัวที่ใช้ เอ ซี ซี เยอะๆ หรือไม่ก็แบบถ้าเรามี stat สวยๆอะไรพวกนี้เราก็ไปใส่ตัวอื่นได้ ก็อันนี้แค่แนะนำพวกแบบตัวลบ buff เฉยๆนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Endure หรือก็คือต้านทานนั่นเอง ก็ rune เพิ่มต้านทาน เพิ่ม Resistance ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็อันนี้ก็แนะนำให้ใส่ support เหมือนกันครับ เอาไปใส่พวกตัว sup ตัว tank อะไรพวกนี้ อย่างผมนี่ก็เอาไปใส่เนี่ย agent น้ำ agent น้ำก็เราต้องใช้ res เยอะๆ หรือไม่ก็เนี่ย หลักคลาสสิกเลยก็คือพิษน้ำพิษน้ำนี่เราต้องใช้ resistance เยอะๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใส่ตัวพวก support แล้วกันครับ ไม่เหมาะกับตัวทำ damage เท่าไหร่ก็เน้นเอาไปใส่ตัว support แล้วกัน ยกเว้นเราจะมี stat ดีจริงๆ อ่ะแล้วก็เอาไปใส่ในพินลมก็ได้นะครับ พินลมนี่ก็ใช้บ่อย พินลมยักษ์ลมอะไรพวกนี้ ตัวที่แบบเราต้องการ res เยอะๆเพื่อแบบให้ให้ติดสถานะ แต่ก็อย่างว่าครับ เกมนี้มัน res ร้อยมันก็ช่วยกันไม่ได้จริงๆเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่ามี stat rune สวยแค่ไหนแล้วกันครับ ต่อไปนะครับ Fatal Fatal นี่ก็เหมาะกับตัวทำ damage ครับ ก็อันนี้ก็ต้องใช้สี่เซตเหมือนกัน ก็แนะนำให้เก็บเก็บไว้เยอะๆ เพราะว่าเราสามารถเอาแบบเอาไปใส่ตัวทำ damage เพื่อแบบ burst แรงๆเพื่อช่วยฟาร์มได้ ก็อันนี้ก็แนะนำก็ใส่พวกฟินิกน้ำอะไรพวกนี้คลาสสิกฟินิกน้ำหรือไม่ก็ใส่ตัวทำ damage ปกติเลยครับ ก็อาจจะเป็นฟินิกน้ำหรือว่าเนี่ยเอาที่ผมใส่อีฟิตแสงด้วย เพราะว่าผมอยากให้อีฟิตแสงตีแรงๆตัวที่แบบต้องการตีแรงๆครับ ต้องการความแรงต้องการตัวฟาร์มอะไรพวกนี้ ใส่จากบูมก็ได้ครับ ถ้าไม่มี อี เอ็กซ์ สวยๆ ก็ใส่นี่ได้เหมือนกัน Fatal เพิ่ม damage แล้วก็ทวนทำ damage ทุกตัวเลย ก็แนะนำให้ใส่ Fatal ได้ ถ้าแบบ stat มันสวยมากๆ เพราะมันเพิ่ม Attack ตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตัวใช้ Attack เยอะเนี่ย ผมใส่คิเมล่าน้ำด้วย ก็แนะนำใส่เป็น Fatal ถ้าต้องการ damage แรงๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ Despair หรือว่า Rune Stun Rune Stun นี่ก็เป็น rune ที่แบบต้องใช้ สี่ เซตเหมือนกัน ก็ rune Stun นี่ ใส่ได้หลายตัวมากเลยครับ แนะนำนะครับ ถ้าสมมติใส่ rune Stun เนี่ยก็คือตัวที่แบบทำ damage หมู่ได้เยอะๆครับ อย่างอันเนี้ยผมก็ใส่เคียวลม เคียวลมมี skill สองทำ damage หมู่ได้ อ่าช่วย stun ได้อีก หรือไม่ก็เนี่ยผมใส่บอลแสงด้วย บอลแสงก็ skill สามก็เป็นลบ buff หมู่ทำ damage หมู่ก็เนี่ยครับ ถ้ามีโอกาสติด stun เราก็แบบช่วยให้ทีมเราแบบชนะชนะ fight ได้ง่ายขึ้นอ่ะมันติด stun ตั้งโอกาสตั้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมใส่เคียวน้ำด้วย เคียวน้ำก็มี skill หมู่สอง skill ก็สำหรับ rune Stun นี่ผมแนะนำให้ใส่ตัวที่แบบทำ damage หมู่นะครับ หรือไม่ก็แบบตัวที่ support ตัวลบ buff เลยพวกนี้ก็ได้ตัวลบ buff หมู่ ก็คือพอลบ buff เสร็จมันก็จะมีโอกาสติด stun ด้วย ก็แนะนำเป็นพวกแบบออน้ำอ่ะออน้ำหรือก็ Magic Knight แสงอะไรพวกนี้ก็แนะนำครับ เรามา rune เซตต่อไปกันเลยดีกว่า rune แวมไพร์นะครับ rune แวมไพร์นี่ก็เป็น rune เฉพาะทางชนิดหนึ่งเหมือนกัน ก็แนะนำให้ใส่ตัว damage ครับ เพราะว่า มันดูดเลือดตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าเราแบบใส่ตัว sup อย่างเงี้ยมันตีแบบตีเบาครับ มันก็ไม่ช่วยให้แบบดูดเลือดแรงขึ้น เราก็คือต้องตีแรงๆจาก damage เท่านั้น เพราะมันดูดเลือด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่เราทำได้นะครับ ก็ตัวแนะนำเลยคลาสสิกก็กาโร่หรือว่า นินจาไฟนะนินไฟใส่แวมไพร์นี่คือดีที่สุดแล้วทำ speed เร็วๆใส่แวมไพร์เอาไม่ลงเลย แล้วก็ตัวที่ผมแนะนำต่อไปนี่ก็แฟงน้ำครับแฟงน้ำเพื่อนๆมีก็ปั้นได้ครับ ก็คือแฟงน้ำนี่เก่งมาก ใส่แวมไพร์นี่คือยืนยืนได้แบบมันไม่ติดก่อแตกครับ มันก็ยืนแบบยืนสวนไปเรื่อยๆเลยแวมไพร์เคาน์เตอร์อันนี้แนะนำครับ ก็ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ rune แวมไพร์อย่างเงี้ยถ้าให้เก็บนะครับ ผมแนะนำให้เก็บเป็นพวกอ่า attack attack เปอร์เซ็นต์ crit dam อะไรพวกนี้มากกว่าไอ้พวก เอช พี อะไรพวกนี้ผมแบบเอามาใช้ยากมาก เอช พี ก็เห็นหลักๆเลยก็จะใส่เป็นหมีลมอะไรพวกเนี้ย ก็ลามากอสอะครับหมีลม ก็ตีแรงตามเลือดที่เสียไป ก็เลยเหมาะกับใส่แวมไพร์ อ่ะ rune แวมไพร์ก็ ก็ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่าแบบมันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ต่อไปเลย Violence rune ที่แบบพ่อทุกสถาบันเกมนี้เลย ก็ใส่ได้ทุกตัวครับ เรียกว่าเป็น rune ที่แบบ โอ พี มากในเกมนี้ โอกาส extra turn เนี่ย คือ Violence นี่คงไม่ต้องพูดถึงเลยมาก ก็คือ rune สี่เซตใส่ได้ทุกตัวหาได้จากมังกร ก็ควรมีมีติดไว้ทุกคนครับ ควรมีเยอะๆด้วย rune นี้ ก็ถ้ามี drop มาก็เก็บไว้ เก็บไว้ใช้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันใช้ได้ทุกตัวจริงๆ ใช้ได้แบบหลากหลายด้วย มันเพิ่มแบบความโกงให้ทีมเราเลยแบบจากจะแพ้อย่างเงี้ยเราก็พลิกเป็นชนะได้ ก็ตัวที่ต้องใส่ก็บอกเลยใส่ได้ทุกตัว อยู่ที่แบบ stat สวยแค่ไหนก็ใส่ไปเลยครับ rune เอ็กซ์ นี่แนะนำให้ใส่ใส่ได้ทุกตัวจริงๆ ต่อไปนะครับ Nemesis เออเออลืมพูดถึงความสามารถของรูน อี เอ็กซ์ เลย ก็รูน อี เอ็กซ์ มีโอกาสได้ข้าม turn มาครับ additional turn ก็คือเราสามารถอ่าอยู่ๆแบบมีโอกาส ยี่สิบห้า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เออ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ต่อการข้ามครั้งแรก ก็คือแบบเหมือนข้ามครั้งแรก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้ามครั้งสองก็เหลือ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วพวกนี้ผมจำไม่ได้ละเลขเลขตรงๆ ก็เราสามารถข้าม turn มาได้ ก็เหมือนแบบฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามออก turn เดียว เราออกสอง turn เงี้ย คือมันก็ขี้โกงกว่าแล้วทั้งแบบ cooldown skill ทั้งแบบทำ damage อะไรพวกเนี้ย ก็แนะนำครับใส่ทุกตัว อี เอ็กซ์ ต่อไปนะครับ Nemesis Nemesis ก็เป็น rune ที่ดีนะครับ ก็สมมติโดนทำ damage โดนทำ damage แล้วเราสามารถเร่งเกจขึ้นมาได้ ก็แนะนำก็เอาไว้ใส่พวกตัว sup เหมือนกันครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นยักษ์ลม ยักษ์ลมกับ Oracle Oracle น้ำ เพราะว่าตอนทำโดนทำ damage เงี้ย เออเราแบบได้ turn ไวเงี้ย เราก็ทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ อย่างแบบ Oracle น้ำเงี้ย เอาไว้ใส่สองเซต เอามาโดนโจ๊กศาสตร์เงี้ย เราก็แบบอาจจะแบบขัดขึ้นมาแล้วก็ heal ได้นะขัดจังหวะทีมฝั่งตรงข้าม ก็แนะนำใส่พวก support แล้วกันครับ อ่า อันนี้ผมใส่กาโร่ได้ด้วย ก็คือใส่นินจาไฟได้ด้วย ก็นินจาไฟมัน passive มันถ้าโดนตีจนตายมันจะได้เกรดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว อันนี้ก็เพิ่มอีก เพิ่มอีก ทำให้แบบเออเราเข้าเข้า turn เลยขึ้น อ่า passive มาอีก ก็ถือว่าใส่ support แล้วกันครับ แนะนำต่อไปนะครับวิว วิวนี่ก็เหมือน extra turn เลยครับ ก็เหมือน Violence ก็คือพ่อลูกสถาบันเหมือนกัน ก็มีวิวครับ มีวิวไว้ turn แรกก็ย่อมดีเสมอครับ แบบเผื่อโอกาสพลาดเราออกช้ากว่าอะไรพวกนี้ อ่า combo เราจะได้ไม่เสียด้วยถ้าเรามีวิว ถ้าเราไม่โดนลบ buff เราก็ทำ combo ได้ ยังไงก็ไม่น่าตาย turn แรกอยู่แล้ว ก็แนะนำครับวิวนี่ก็ใส่ได้ทุกตัว อย่างน้อยก็แบบควรจะมีตัวละเซตตัวละคู่เลยฮะ ก็คือใส่ตัวไหนก็เป็น อี เอ็กซ์ คู่วิวอะไรพวกนี้มองเห็นได้คลาสสิก หรือไม่ก็จะเป็น Fatal คู่วิว เลดคู่วิว stun คู่วิว ก็คือวิวนี่ก็ไปได้พ่อลูกสถาบันเหมือนกัน แล้วก็ถ้าวิวเราใส่สองเซตใช่ไหมครับ เราก็จะเป็นแบบอ่ามีวิวสอง turn ถ้าใส่สามเซตก็จะมีวิวสาม turn นะครับ เดี๋ยวก็ใส่เซตเดียวก็พอละ แล้วก็ไปใช้ตัวกลางปีกเอา ก็ไม่ต้องแนะนำมากหรอกครับวิวนี่ก็ใส่ได้ทุกตัว ก็ตัวกลางปีก ตัวลบ buff ตัวเร่งเกจใส่ได้หมดเลยครับวิว ยกเว้นตัวที่แบบเร็วจริงๆอะครับ แบบตัวเร่งของทีมเราอะตัวเร่งที่เร็วที่สุดของทีมเราอย่างเงี้ยแบบแล้วเรามั่นใจว่าแบบเราได้ออกก่อนมากอะเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่วิวก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงเราก็ได้ออกก่อนอยู่แล้วอะใส่วิวไปมันก็เปลืองช่องไปเอาแบบ rune อื่นที่มัน stat ดีกว่าก็ได้ครับอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็น rune shield ก็มีวิวต้องคู่กับ shield ด้วยอ่ะเพื่อจะได้มีสอง buff บนหัวกันบอลน้ำอะไรพวกนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ stat ด้วยครับว่า stat ที่ได้มันสวยแค่ไหน shield ก็จะเป็นสร้างโล่กัน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี เราก็เหมาะกับตัว sup ที่แบบเรามี เอช พี เยอะครับ ไม่เหมาะกับเอาไปทำใส่ตัว damage เท่าไหร่ เพราะว่าตัวทำ damage ส่วนใหญ่เราเน้น attack กับ crit dam crit rate อะไรพวกนี้ ก็คือ เอช พี มันน้อย อันนี้มันกันตาม เอช พี เราครับ เพราะฉะนั้นเอาไปใส่กับตัว sup ที่มัน เอช พี เยอะๆดีกว่า พวกอ่าพวกพีทน้ำอ่าพีทน้ำเอาไว้กันบ้านอะไรพวกนี้แล้วก็มี shield ไว้เซตหนึ่งก็เอาไว้กันได้ดีเหมือนกันครับ ก็อันนี้ก็แนะนำไม่ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นวิวคู่กับ shield นะครับ เอาไว้แบบกันตัวลบ buff ตัวลบ buff ที่แบบอ่ะลบ buff ตัวเดียวอย่างบอลน้ำอะไรพวกเนี้ย แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่า stat เพื่อนเราจะเพื่อนๆจะสวยแค่ไหนอ่ะ ก็อันนี้ก็แนะนำประมาณนี้พอ ต่อไปก็ Revenge หรือว่าเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็ใส่ได้หลากหลายเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่เอาไว้ใส่ตัวทำ damage อะไรพวกนี้ดีกว่า หรือไม่ก็ตัวที่แบบเคาน์เตอร์แล้วมันจะทำให้เกมเปลี่ยนอะไรพวกนี้ อย่างอันนี้เคาน์เตอร์ทำให้เกมเปลี่ยนก็อ่ะผมแนะนำเลยลิงไฟ ลิงไฟนี่ถ้าเคาน์เตอร์มันมีโอกาสตีติด stun skill หนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นก็ได้เปรียบครับได้เปรียบ หรือไม่ก็อานิพา Paladin ไฟ Paladin ไฟพอเราแบบเราออกไปตีเราก็จะได้วิวด้วยอ่ะอันนี้ก็เหมาะกับเอาเคาน์เตอร์มาใส่ ก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันครับ rune ทางเลือกเคาน์เตอร์ ก็เอาไว้ใส่กับแบบตัวทำ damage ตัวทำ damage ใส่ได้ แล้วก็พวกอ่าตัวที่แบบเคาน์เตอร์ทำให้เกมเปลี่ยนอะไรพวกนี้ครับ พวกไอ้นี่ก็ได้ใส่แวมไฟก็ได้ครับคลาสสิกแวมไฟถ้าเราเคาน์เตอร์ไปเราก็ได้เกรดด้วยฮะอันนี้ก็ปกติ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็น rune ทางเลือกแล้วกัน ถ้า stat สวยก็ใส่ได้ครับ แต่ก็แนะนำแนะนำอันนี้ก็แนะนำมีเยอะก็เก็บไว้ดีกว่าครับ ต่อไปนะครับ Destroy Destroy อันนี้ก็ประโยชน์ก็เหมาะสำหรับแบบตัวยื้อครับ ตัวที่แบบทำ damage เรื่อยๆ ยืนนานๆอะไรพวกนี้เพราะแบบมันจะลด เอช พี เปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆครับ เออ ยังไม่ได้บอกความสามารถเคาน์เตอร์เลย เคาน์เตอร์ก็เคาน์เตอร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งเคาน์เตอร์ออกเยอะ ก็ประมาณนั้นพอ แล้วก็มาพูดถึง Destroy กันต่อ Destroy นี่ก็จะเป็นทำ damage ทำ damage แบบลดเลือดอะครับ ก็อย่างเช่นแบบเกจเกจสีเขียว เอ้ย ต้องเรียกว่าอะไร เอช พี เอช พี สีเขียวเต็มหลอดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าโดน crit dam ตีไปอย่างเงี้ย ถ้ามันทำ damage เท่าไหร่ อันนี้ทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะลดเลือดไป สี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเกจสีเขียวก็จะมีแบบไอ เอช พี สีเขียวก็จะมีสีแดงมามาคั่นมาคั่นไว้ ก็คือทำให้แบบ เอช พี เราอะจากสมมติเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือเต็ม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเราโดน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เขาน่าจะเข้าใจนะ ก็เอาง่ายๆคือ Max เอช พี เราลดลงอะครับ อืม เหมาะกับตัวยื้อตัวที่แบบทำ damage ได้แบบยื้อนานๆนะครับ พวกอ่าอย่างเช่นแบบอันนี้ผมใส่วาน้ำวาน้ำนี่ก็แบบเออมันเป็นตัวที่แบบตายยากอยู่แล้ว แล้วก็แบบถ้าสมมติเราออกไปตีฝั่งตรงข้ามเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอช พี ฝั่งตรงข้ามก็น้อยลง แล้วก็เพิ่มโอกาสชนะให้เราด้วย แล้วก็ผมก็ใส่แพนด้าลมด้วย แพนด้าลมนี่ที่ผมใส่เพราะแบบพอเอาไว้ปราบวาน้ำเลยนะครับ เพราะวาน้ำมันฮิวเรื่อยๆอ่ะ แล้วถ้า Max เอช พี มันน้อยลงอ่ะ มันก็ฮิวได้น้อยลง เพราะมันฮิวเป็นตามเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะเราก็ฆ่ามันได้ง่ายขึ้น ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็น rune ทางเลือกเหมือนกัน ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันครับ ต่อไปนะครับเป็น rune ไฟอ๋อ rune นี้ก็ rune ทางเลือกอีกละ ก็แนะนำให้ใส่แบบพวก ตัวที่เราแบบอยากทำ damage แรงๆอะครับ ก็มันเพิ่มมันเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ต่อเซตหนึ่งอะครับ ก็สมมติเราใส่ สาม เซตก็จะเพิ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็เอาไว้เหมาะกับแบบอันนี้ที่ผมเห็นหลักๆเลยนะ คือเอาไว้ใส่ในแบบทีม บี เจ Fight อะครับ ใส่ทีม บี เจ Fight ก็ใส่ใช้หลายคู่เหมือนกัน ก็แนะนำมีให้เก็บไว้แล้วกันครับ เอาไว้แบบช่วยฟาร์มให้เร็วขึ้น แล้วก็แบบช่วยทำ damage ให้แรงขึ้น ก็ประโยชน์ก็ประมาณนี้ครับ ก็ rune ทางเลือกครับ อันนี้ ส่วนใหญ่หลักๆ มันจะเฉพาะทางไปหน่อยก็คือเอาไว้ใส่แบบพวก rune ฟาร์มตัวฟาร์มอะไรพวกนี้มากกว่า แล้วก็พวกตัวแบบเคลียร์ดันอะไรพวกนี้ ก็ไม่ค่อยเห็นเอาไป อาร์ ที เอ อะไรพวกนี้นะครับนะต่อไปนะครับเอ่อ determination หรือว่า rune เพิ่ม def แปดเปอร์เซ็นต์ก็อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนเพิ่ม attack แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เลยครับ แต่อันนี้แค่เพิ่ม def ไปเฉย ก็อันนี้ก็ไม่มีแนะนำอะไรมากนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้สักเซตหนึ่งก็มันเพิ่ม def แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็เป็น rune ทางเลือกเหมือนกัน ถ้ามี stat สวยๆ ก็เอาไว้ใส่สักคู่หนึ่งในทีมพวกแบบค้อนไฟแฟงเอ้ยแฟงไฟค้อนลมนะ อะไรพวกนี้ได้ หรือไม่ก็แบบใส่พวก agent ลมอะไรพวกเนี้ยตัว buff ทำให้แบบมาทำ damage ค้อนได้แรงขึ้น ก็ rune ทางเลือกครับ ต่อไปก็ enhance อันนี้ก็เพิ่ม เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ก็เป็น rune ทางเลือกเหมือนกันครับ ก็เอาไว้ใส่แบบพวกไปกับตัวที่ตีแรงตาม เอช พี อะครับ ก็อาจจะแบบอาจจะใส่ไปกับพวกที่ไปกับหมีลมอะไรพวกนี้มากกว่า ก็มันมันเพิ่มแค่ เอช พี อะครับ เพราะผมก็มันเป็น rune ทางเลือกแล้วกัน ก็สมมติเพื่อนๆมี stat สวยก็เอาไปใส่เอาไปใช้กันได้ครับ ก็ต่อไปนะครับ accuracy ก็ตามตามชื่อเลยครับ เพิ่มเพิ่ม เอ ซี ซี สิบเปอร์เซ็นต์ก็อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลยเหมือนกัน อืม อันนี้ก็ เรียกว่ามันแบบมันไม่ค่อยประโยชน์มันไม่ค่อยคุ้มอะครับ เพิ่ม เอ ซี ซี สิบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเกมเนี้ย เอ ซี ซี สิบเปอร์เซ็นต์ก็บางครั้งมันก็ติด บางครั้งมันก็ไม่ติด เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วนะครับ ถ้ามี stat สวยก็ใส่ แต่ผมไม่ได้ใส่เลยนะ อ่ะ ต่อไปก็อันสุดท้ายละ Tolerance คือว่าแบบเพิ่ม res สิบเปอร์เซ็นต์อารมณ์ก็เหมือนเพิ่ม เอ ซี ซี สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ res ร้อยเกมนี้มันก็ไม่ร้อยจริงๆอะแล้วก็แบบ เอ ซี ซี ร้อยบางครั้งมันก็ลบไม่ติด ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน ถ้ามี stat แบบสวยๆอย่างนี้ก็เอาไปใส่ได้ อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลย ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้นะครับ rune แต่ละเซต ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะแค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมแต่แรกจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย